หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนั้นก็ไม่มี เฮ้ย มันหายไปไหนวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะเสียงดังแต่เช้าเลยนุวะ พอดีว่า นี่หายอ่ะอะไรหายนะ เนื้อหมูหายไป ฮะ เนื้อหมู ใช่ใช่ฉันรู้สึกว่าฉันเพิ่งอบไปเสร็จใหม่พอกลับมาทีปุ๊บเนื้อหมูหายไอเอิร์ธแกกินไปใช่ไหมเอิร์ธเฮ้ยจะกินได้ไงก็หลับอยู่ไม่เชื่อโม้เฮ้ยอย่าให้นักสืบมาจ้านะนักสืบไหนวะเฮ้ยฉันเอานักสืบมาจ้าว่าใครเป็นคนกินเนื้อหมูไป โอ้โหนี่ <laughs> ต้องมาทะเลาะเรื่องเนี่ยโอ้โหเรื่องเป็นเรื่องนะนุ่มนะก็อยากกินเนื้อหมูอ่ะขี้เกียจไปล่าด้วยฮะมันจะไปล่าฉันหรือไงจะไปล่าทำไมตูก็นอนดูตุยดีเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวเด็กนักสืบมาโห <laughs> ในมือลุงชี้เป็นเหตุสังเกตได้ ไหนไม่ได้นักสืบนี่ได้มึงโทรหาหนึ่งก็หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ภาษาหนึ่งนี่เบอร์นี้ตุ๊ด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 
2,000 years later.
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ้ยเขามาแล้วไปรับเอิร์ธตุยแล้วเหรอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาจากนักสืบเอกชนเดี๋ยวนักสืบเอกชนนั่นมันโคนันใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับผมเป็นนักสืบทั่วไปไหนคุณอยากให้ผมสืบอะไรบอกมาเลยอ๋อโอเคพอดีว่าเพื่อนผมต้องการให้สืบนะครับให้ผมขออย่าเข้าไปบ้านนะครับอ๋อได้ครับได้ผมได้ครับได้ครับได้ครับแล้วคุณอยากให้ผมสืบเรื่องอะไรคุณนูบ คือผมเนี่ยตอนเช้าผมไปล่าหามาใช่ปะ แล้วตอนนั้นผมก็เอาเนื้อหมูใส่เข้าไปในเตาและผมกับว่ารู้สึกแบบไปหาเพิ่มกลับมาปุ๊บเนื้อหมูหายครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราต้องฉันจะสูบก่อนเดี๋ยวฉันจะสูบเลยนะเราต้องตรวจหาสิ่งอะไรในมือดิอ๋อลืมไปมันเป็นอย่างนั้นเลยนะ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ยหานายกินไปแล้วก็หลอกเลยนะต้องไปล่าหมูฉันนะ ได้โอ้โหคนเขานอนอยู่ดี เอาละครับผมขอตรวจที่เตาก่อนนะที่เตานี้มันเหมือนจะมีลายนิ้วมือ อะไรเนี่ยลายนิ้วมือของใครครับ ผมเดี๋ยวผมแบมือเลยนะแบมือได้เลยแบมือ คุณนูบครับ ครับว่าคุณนูบนะน่าจะเป็นคนกินเนื้อหมูไปนะครับฮะผมเป็นคนกินเนี่ยนะ ใช่ครับคือ มือคุณนะครับมือผมทำไม มีกินหมูติดเต็มเลย อ้าวโอ้โหเอ้าเฮ้ยนี่ตูเป็นคนกินเนี่ยเอา แล้วสรุปตูผิดอะไรอ่ะ <laughs> สงสัยรีบกินรีบออกไปหน่อยฮะแต่ว่า ไม่ต้องพูดหุบปากเลยใช้น้ำลายบ้างนะหนูไหม โถ่ผิดก็ผิดนะ กันนะไม่มีแล้วผมไปก่อนนะครับอ๋อได้ครับผมได้ครับขอโทษรบกวนนะขอโทษนะครับผมอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับโอเคครับผมครับเฮ้ย ขอโทษนะเพื่อนนะ ไม่ต้องมาขอโทษเลยเฮ้ยคนก็หลับอยู่ดีเฮ้ยขอโทษก็ฉันไม่รู้ก็นึกว่าฉันแบบวางไว้บนจานเงี้ยก็จริงแต่ กินก็ว่าไม่กินมือมีแต่กินหมูแกนี่เองรู้ไหมขอโทษบาล่า เฮ้ยฉันเถอะนะเฮ้ยในกล่องไม่เป็นเดิมเฮ้ย ไหนๆก็ตื่นละไปหาลุงสมิธดีกว่ามะไปมะ ไปหาลุงสมิธกานุบโอเคเลยเพื่อนไปก่อนเลยเอาได้เลย เฮ้ยท้องฟ้าเอิญแจ่มใส พร้อมกับป่ามาใกล้ๆป่าสน กินบรรยากาศที่ดีจริงเลยเอาลุงสมิธผมสวัสดีครับอ๋อสวัสดีว่ายังไงเอาดีครับผมทำอะไรอยู่สมิธก็ทำอาหารว่าพวกอุปกรณ์ทั่วๆไปนะเฮ้ยเอาเป็นไรทอดไหมลุงพอดีว่าช่วงนี้มันมีคนมาขโมย shovel ไปตลอดเลย shovel ที่ขุดนะใช่นะเอ้ยแต่นะลุงจะแปะหน้าบ้านทำเพื่ออะไรไม่ลุงไม่เก็บในบ้านน่ะเอ้าก็ลุงต้องการแต่ว่าโชว์ว่าลุงเนี่ยมีที่ขุดเพชรมาโทษทำไมไม่เข้าใจนั่งไม่เข้าใจเนี่ยไม่แปลกใจคนจะขโมยลุงนะ นะ ร้านช่วยไปสืบได้ไหมเดี๋ยวนะ ฮะไอ้ก็ไปสืบอ่ะไอ้ก็ไม่ใช่สืบนะลุง นะเนาะก็ถือว่าช่วยหน่อยแล้วกันเนาะเอาไงดีเอิร์ธเล่นเป็นนักสืบอะฮะก็ได้ เอาล่ะต้องตามจากหลักฐานให้มีก่อนลุงคุยกับใครล่าสุดลุงคุยล่าสุดเหรอรู้สึกว่ามีใครนะมีนายกหมู่บ้านมีหัวหน้าหมู่บ้านแล้วมีคนหมู่บ้านมีแต่คนหมู่บ้านใช่แล้วก็มีหมีนะไอหมีเหรอ ไอหมี น่าสงสัย เอาไงดีเพื่อนเดี๋ยวต้องตามนะ น่าจะแบบมันไม่มีลายนิ้วมือนะ ว่าใช่อะไรเพื่อน ลายนิ้วมือมันจะมีได้ไงเพราะมันคือหมามันคือหมี ว่าใช่เดี๋ยวผมลองหานะครับคุณลุงสมิธครับอ๋อได้เลยหน้าฟ้าเลยนะครับผมได้เลย ถ้าเดี๋ยวนะมันต้องไปทำแน่ๆเลยทุกคนมันต้องไปถ่ายแน่ๆเลย มันคงไม่อยู่ไหนมั้ง ไอหมี โอ้อะไรเดี๋ยวเอาทำมีไหนหมีโอ้ยเราอยู่ข้างล่างเพื่อนข้างล่างเหรอเอา ทำอะไรวัยรุ่นนะเฮ้ยทำอะไรวัยรุ่นเฮ้ยเปล่า เราแค่มาขุดดิน ขุดดินมันแปลกๆแล้วมาขุดอันเนี้ยพอดีว่าเราเห็นว่าที่ขุดมันสวยดีเราก็เลยโตมาเลยเดี๋ยวนะ นี่ไปขอยืมลุงสมิธดีๆก็ได้ไม่ต้องโดไม่ได้เพื่อนการโดมันคือจิตวิญญาณโอ้โหการโดคือจิตวิญญาณขอบคุณครับเฮ้ยเอาล่ะงั้นฉันเสร็จแล้วจะไปบอกลุงสมิธนะโอ้ได้เลยเพื่อนเราจะขุดหาหญ้าเอ้ยเราจะขุดหาสมุนไพร ไม่ยุ่งอะสมุนไพรหนึ่งสมุนไพรแล้วเพื่อน น่าจะดูเหมือนวะ เฮ้ยเอาละเล่นเป็นนักสืบแล้วมันไงต่อ ตัวสมิธอ๋อเป็นไงไอหมียืมไปนะอ่านไงไอหมีนี่ด้วยเฮ้ยนิสัยเสียตั้งแต่มาขอยืมก่อนนั่นสินะครับเนี่ยเอ้ย ไม่มีอะไรทำแล้วจะผมไปนั่งหาทำดีกว่าอ๋อโชคดีนะหลานด้วยโชคดีครับผมเฮ้ย ตอนนี้ไม่ทำบ้างเนี่ย จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะนั่นทำอะไรทำบ้างเล่นเป็นนักสืบไปแล้วเพื่อนนักสืบเหรอ <laughs> อีกแล้วอ่ะเอาละเฮ้ยบอกว่าใครขโมยมาเฮ้ย อะไรวะใครขโมยอะไรฮะเราไม่ได้ขโมยไม่ใช่แต่มันสีจากบ้านนี้ ในสองนี่เฮ้ยผมไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมยฉันก็ไม่ได้ขโมยเหมือนกันนะโอ้ เสียงคุณเมนูเลยไม่ใช่ตูนะเว้ย ขออนุญาตนะครับผมเฮ้ยใครบอกว่าแกเข้ามาฮะแกเป็นใครฮะเราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสอบสวนผู้ที่โดนนะเดี๋ยวนะผมเป็นนักสืบครับผมนักวันนบีนักสืบอะเพื่อนเอ้ยนะ ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเดี๋ยวนะโอ้ยนี่ผมเป็นเพื่อนกับไอ้นั่นเหรออ๋อป่าครับผมเป็นนักสืบนะครับผมเนี่ยจะมาช่วยคุณตำรวจนะในการสืบสวนว่าใครนะครับเนี่ยเป็นคนที่ขโมยเดี๋ยวนะเขาหมดเลยมีคนขโมยเพชรไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนขโมยฉันต้องมาสืบสวนไงสองคนนี่นะ เอาละงั้นผมขอสืบสวนได้ไหมครับอ๋อได้เลยนะเดี๋ยวฉันให้รางวัลอย่างงามเลยได้เลยครับผมเป็นไงนุ๊บ ได้เงินด้วยโหสุดยอดเพื่อนตูเพื่อนตูเนียเป็นนักสืบโอเค <coughs> เอาละนุเอาละมิกกี้โอ้ไอโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเราเจอกันฉันคือนักสืบนะให้คิดว่าฉันเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยโอเคครับโอเคครับ ถามหน่อยว่า ทำไมนายถึงขโมยอ่ะเฮ้ยไม่ได้ขโมยคือฉันกำลังเดินไปที่ป่า ไปที่ป่าไงต่อแล้วฉันก็ไปเก็บผลไม้มา แล้วก็มันเจอคนอย่างเนี้ยมันอะไรสักอย่างแล้วตำรวจรวบมาเลยอ่ะอย่างนั้นเหรอโดนรวบมาเลยงั้นเหรอแปลกๆนะคันนี้ล่ะ เอาละนายก็พอได้แต่ว่าเนี่ยเฮ้ยโยโยโยที่นะหน้าตาคุ้นๆนาเบบี้เนี่ยโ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 ยอ๋อโอเค แล้วทำไม ถามหน่อยทำไมคุณถึงอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยก็คือผมอะโยคือผมอะ ไปกำลังแรปเพลงอยู่ดีโยโย่ในผับเลยโยอยู่ดีผมก็มานี่เฉยเลยโยโย่ น้ำตาแทบไหล เอาละอยู่ในผับใช่ไหมใช่โย คุณตำรวจครับโอ้นั่นแหละนะเฮ้ยฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไม มันต้องมีสักคนแน่ๆเลย เอาละงั้น เอาละ คุณครับโยโย่ว่าไงโยคุณจะฟังเพลงอะไรชอบฟังเพลงไม่มีอะไรเลยเหนือโนชอบไม่ได้เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวลิขสิทธิ์เอาไปว่านะ นายก็เดินได้รวยนั่นน่ะนายไม่น่าจะขโมยนะใช่โยโย่โยโย่แรปเปอร์ได้เงินอยู่ด้วยว่าแต่มิกกี้โอ้เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวนะทำไมเสียงลนโอ้ป๋อนะป๋อนะ ไอ้มิกกี้ แกงั้นเหรอโอ้เปล่านะเปล่านะไม่มี โอเคขอล้วงกระเป๋าเลยโอ้ยอย่าจับหำโอ้ยอย่าจับตูแต่เดี๋ยวไม่ต้องเลยไอ้มิกกี้ไอ้ลามกไอ้ โอเคไหนเดี๋ยวดิเฮ้ยอะไรก้อนๆเฮ้ยโอ้ยอย่านะเว้ยนี่ไงครับคุณตำรวจโอ้เยี่ยมมากเลยนะเอาละไอ้มิกกี้แกโดนจับขังไปเวลา1 สัปดาห์เพราะข้อหาขโมยลักเล็กขโมยน้อยโอ้ไม่ตำรวจไม่ โชคดีมิกกี้นะฉันคิดว่าคนนี้จะเป็นซะแต่ว่าเขาเป็นนักแรปนะแต่ว่าเรานายเต็มตัวเลยไม่น่าเลยมิกกี้เราไม่น่านี่เลยไอ้ว่านายออกจากคุกมาค่อยว่านะไม่เพื่อนช่วยด้วยนะเดี๋ยวฉันจะให้เพชรหมดดีนะไม่เอาเพชรเว้ย เอาละงั้นก็เอาเพชร1 เม็ดเลยนะเอาขอบคุณครับผมคุณด้วยครับแม่นักสืบบิ๊กดีจริงๆนะเนี่ยนะไม่ต้องเสียเวลานะแม่เอาละงั้นเดี๋ยวเราเข้าคุกแน่เจ้ามิกกี้โอ้ยลาก่อนมิกกี้ใครเจอกันนะมิกกี้ โอ้เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้เพชร1 เม็ดเพื่อนเป็นไง รายได้เสริม อะไรเยี่ยมเลยทีนี้เราไปซื้อนะแต่ว่า งั้นเอ้ยนุ่มๆหาว่าไง เดี๋ยวฉันจะฝากเอาเนี่ยไป ซื้อของซื้อข้าวเข้าบ้านนะโอ้ได้อะไรเพื่อนแล้วจะไปไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวขอกลับบ้านนะพอดีว่า <laughs> อย่านอนพักพอดี ง่วงอ่ะง่วงแต่ชมวันแล้วได้เดี๋ยวให้โอเคเรื่องของมานุบโอเคเอาเรียบร้อยทีนี้ในเวลาที่นักสืบกลายเป็นนักหาของ เอาละรู้สึกว่าเราเก็บแอปเปิลทองไว้ใต้บ้านนะ เอาละซ้ายขวาไม่มีคนเห็น เอาละนี่แอปเปิลทองได้เวลามากินแล้วนี่ของหวานก็กินข้าว ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หายไปไหนเนี่ยแอปเปิลทอง เดี๋ยวนะ ไอ้นูบ แกนะแก เฮ้ยเปิดบ้านเอิร์ธของเต็มมือเลย ได้นูบได้ เฮ้ยนูบฮะว่านายรู้ไหมใช่ไหมว่าแอปเปิลทองหายไปไหนมาแอปเปิลทอง <laughs> ฉันกินไปแล้วเพื่อนงั้นเหรอเฮ้ยนี่